สวัสดีครับวันนี้ผมพ่อครัวแมวนะครับ นักจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้วันนี้ครับอยู่กันที่คลอง 15 มาจัดอาหารบุฟเฟ่ต์นะครับ งานทำบุญนะครับ ที่คลอง 15 วันนี้แขก 100 ท่านนะครับ ได้อาหารคาว 5 หวาน 1 มีข้าวหอมมีน้ำดื่มให้นี่ครับบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับผมใครต้องการจะทำบุญบ้านงานบวชงานแต่งประชุม อบรมสัมมนา สามารถติดต่อให้พ่อครัวแมวดูแลเรื่องไลน์บุฟเฟ่ให้แบบนี้เลยนะครับ อาหารอร่อยๆแบบนี้เจ้าภาพไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องวุ่นวายครับผมพ่อครัวแมวเตรียมให้แบบนี้ครับ และนี่ก็คือบรรยากาศการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ในวันนี้นะครับนี่ครับเป็นบรรยากาศกันเองนะครับ งานทำบุญครับผมครบรอบนะครับผมที่คลอง 15 ใช้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่พ่อครัวแมวครับวันนี้ได้อาหารคาว 5 หวาน 1 มีข้าวหอมมีน้ำดื่มให้แบบนี้ครับผมโอ้วันนี้ลูกค้าสั่งเมนูหลากหลายมากนะครับ แกงเขียวหวานหมูครับผม เต้าหู้น้ำแดง ปลาราดพริกครับผมแล้วก็ลาบหมูครับผม เมนูเด็ดครับผมกล้องซูมไปที่น้ำพริกโรงเรือนะครับ เมนูเด็ดครับผมโอ้โห เมนูนี้ไปงานไหนใครๆก็ชอบครับผม ใครจะทำบุญบ้านงานบวชงานแต่งประชุมอบรมสัมมนาครับติดต่อให้พ่อครัวแมวไปดูแลอาหารให้แบบนี้ครับผม เจ้าภาพไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องวุ่นวายเรื่องอาหารครับผมพ่อครัวมาจัดให้แบบนี้ครับ พระสวดเสร็จแขกญาติพี่น้องก็มาทานที่ไลน์บุฟเฟ่ได้เลยครับ ค่าอาหารนะครับบอกเลยว่าถูกและคุ้มค่ามากครับผม ท่านละ200เท่านั้นครับสำหรับแขก100ท่านในวันนี้ครับผม บุฟเฟ่ต์นอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้สวัสดีนะครับ ทุกคนที่เข้ามาชมไลฟ์ในวันนี้นะครับผม พ่อครัวแมวครับผมให้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้ มีความเชี่ยวชาญเรื่องในการจัดเกณฑ์อาหารในการทำอาหารงานเลี้ยงครับจัดงานมาเป็นร้อยๆงานพันๆงานแล้วครับ วันนี้เราอยู่กันที่คลอง 15 ครับ อาหารถวายพระครับกล้องลองซูมดูครับ อาหารถวายพระเราจัดให้ลูกค้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ข้างในครับผม ไม่เป็นไร และนี่นะครับก็คือบรรยากาศการ กล้องครับตามไปดูครับนี่ครับอาหารถวายพระครับเจ้าภาพไม่ต้องวุ่นวายเลยครับเพราะว่าเราเตรียมให้เรียบร้อยแล้วครับผมอาหารถวายพระ เจ้าภาพไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องเหนื่อยเรื่องอาหารครับ เราเตรียมให้เรียบร้อยครับผม แบบนี้ครับผม แขกญาติพี่น้องเราก็ ทานอาหารกันที่ไลน์บุฟเฟ่ครับผม อาหารอร่อยอร่อยภาชนะอย่างดีครับถ้วยจานช้อนส้อมเราเตรียมให้ครับผม และนี่ก็คือบรรยากาศการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้พ่อครัวแมวเคเทอริ่งครับมาจัดกันที่ร้านน้ำแข็งครับผมอยู่ที่คลอง 15 ดูบรรยากาศกันนะครับโอ้วันนี้มีอาหารน่ากินทั้งนั้นเลย
ท่านได้ อาหารแล้วนะครับทานจะตรงที่ท่านได้
นี่ครับผม
ที่ทุกท่านเลยนะครับสำหรับแขกที่มีเกียรติที่เดินทางมา
นี่คือบรรยากาศนะครับผม อาหาร 100 ท่านครับผม ไปเดี๋ยวเราไปงี้ครับ
หลายๆที่นะมานั่งนี่เลยนะครับ มีโต๊ะนั่ง ท่านหยิบอาหารของท่านก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับก๋วยเตี๋ยวก็มี
ระวังรถครับกล้องครับตากล้องรถ
อาหารก็มีนะครับ
แขก100ท่านนะครับ แบบนี้นะครับ
เราได้อาหารมาแล้วครับท่านใส่จานมาแล้ว
ใครจะใช้บริการก็สามารถติดต่อกับผมพ่อครัวแมวได้นะครับพ่อครัวแมวจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัด
ขอเชิญมานั่งที่โต๊ะที่
สมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้
ทางเจ้าภาพได้จัดเอาไว้นะครับขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ
เป็นนักจัดเลี้ยงนอกสถานที่งานทำบุญบ้านงานบวชงานแต่งประชุมอบรมสัมมนาครับพ่อครัวแมวมีบริการ
หากว่าท่านต้องการจะกินกาแฟ
อาหารแบบนี้ให้นะครับ ผมนี่ครับ
บดโควต้าก็มีให้ต่อ
ใครจะใช้ก็สามารถติดตามมาที่เพจร้านเราได้ครับ
น้ำแดงโซดาก็เชิญ
ทางเพจ Facebook YouTube IG TikTok ค้นหาพ่อครัวแมวหรือ
ได้เลยนะครับ เชิญเลยนะครับ
@เชฟแมวได้เลยครับ
ท่านที่
สำหรับวันนี้นะครับ ใครจะใช้บริการนะครับก็สามารถติดต่อกับผมได้โดยตรง 0861144468 หรือ ID Line @เชฟแมววันนี้ครับเดี๋ยวลาไปก่อนครับไปลาด้วยบรรยากาศ
ได้อาหารแล้วก็ขอเชิญ ตามโต๊ะที่จัดเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้ ทานกัน สบายใจ จะได้
ไลฟ์สดแบบนี้กันเลยนะครับผม
สบายใจกัน น้ำดื่มอยู่ในถังนะครับหิ้วมาด้วยนะครับเพราะว่า เลี้ยงแบบนี้ก็เรียกว่าบุฟเฟ่ต์
อาหารอร่อยอร่อยครับ
แบบนี้นะครับ
บุฟเฟ่ต์นอกสถานที่พ่อครัวแมวจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัด
ได้แล้วอาหารมาที่นี้เลยนะครับมาตั้งที่โต๊ะเลยนะครับโต๊ะไหนก็ได้
สมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้ครับรับประกันว่าแขก
นั่งคุยกันนะครับปรึกษากัน
ที่มาร่วมงานได้ทานอาหารอร่อยอร่อยพร้อมภาชนะอย่างดีครับผม
คุณหมวย ไป คุณว่างแล้วไปนั่งกับข้าวกัน
ถ้วยจานช้อนส้อมของพระของแขกเราเตรียมให้ครับ
เชิญนะครับไป อ้าวเร็วคุณสอนมานี้
แบบนี้เลยครับ
แบงค์ได้กับข้าวมานี้ท่านนวลมานี้เอ้า
ลองทานนะครับ
ยังจะให้แขกก่อน
ได้กับข้าวแล้วมาทางนี้ครับไม่ต้อง
อ๋อให้แขกก่อน
ทีแรกปกติจะทำเงียบๆในบ้านเสร็จแล้ว
รีบแต่มาทางนี้ โต๊ะจัดไว้นั่งมายืนไม่ต้องยืนทานกันนะครับ
เราจะทำจัดทำให้เจ้าที่ด้วย
อ๋อ
แต่เราออกมา
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ใครได้ใครออกเลยนะไม่ให้เดือดร้อน
ก็ถ้าหากว่าท่าน
เห็นประกาศอยู่ไม่รับซองด้วย
แล้วให้เขามาโมเอา
ได้
เพราะว่าทุก
อ๋อ
อาหารแล้วก็
คนก็คือคนในซอยนี้ก็ให้เขา
เชิญทางนี้
อ๋อ
เจ้าที่ก็เจ้าที่ด้วยกันก็ต้องมา
เลยนะครับโต๊ะที่จัดไว้นะครับ
เดี๋ยวกัน
ให้เขาได้
โต๊ะไหนก็ได้เลือกเลยนะครับ
<laughs> ครับผม เดี๋ยวลองทานอาหารดู
จ้า
ตามสบายใจ
ไม่ต้องห่วงหรือถ้าอร่อยแล้วเดี๋ยว
นะตามความเหมาะสม
<laughs> อร่อยแน่นอน
เลยนะครับถ้าเห็นแล้วก็ ปิดกินเลยก็ได้นะปิดพิมพ์ไม่เอานะ คุยกันดีกว่า
ถ้วยจานช้อนส้อมเรามีให้พร้อมนะครับจบงานเจ้าภาพก็ไม่ต้องมาเหนื่อยเรื่องอาหารแล้วก็ไม่ต้องมาเตรียมอาหาร
หาข้างในดูด้วยพระน่ะขาดเหลืออะไรไหม
ไหนปิดเสียง
ได้ครับเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวไปดู
ไป
โบไปดูข้างในหน่อยเผื่อพระขาดเหลืออะไร
เราระบบเพียงพอ
ได้ครับครับ
ครับก็ขอบคุณมากนะครับท่านที่
โอเคสวัสดีครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ได้อาหารัแล้วน้ำหมู
บ พี่ปุ๊กเข้าไปดูข้างในหน่อยนะ
นั่งนี้เลยนี่มีโต๊ะจัดไว้ให้นั่งกันนะครับ
เข้าไปดูข้างในหน่อยว่า
โต๊ะเรามีเยอะนะโต๊ะกลม
ขาดอะไรบ้าง คำสั่งพระ
ถ้าหาก